สวัสดีครับทุกคนก็คืนนี้นะครับก็จะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไว้มาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ HappyNewYear ครับ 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 สวัสดีครับทุกคนก็คืนนี้นะครับก็จะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไว้มาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ HappyNewYear ครับ